ได้ใส่ฟ้าได้ฟ้าโดนได้โดนตบโดนได้ตบโดนเลยรายการนี้ แจกในเพียงเดียวเท่านั้น มีแค่องค์เดียวเท่านั้นส่งสัญญาณซีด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 ไปสอยอมซีดใคร ซีดที่ใครรับได้เลยแฟนที่ไม่ลงเรียบไม่เรียบเรียบไหมจ๊ะ เรียบไหมจ๊ะแปดสิบที่ไม่ลงอ่ะเงียบอ่ะเงียบอ่ะเงียบเก้าสิบที่เป็นหนึ่งเก้าสิบที่เป็นหนึ่งเรียบหรือเปล่าเรียบหรือเปล่า เรียบ โหลที่เป็นหนึ่ง ที่เป็นหนึ่งเก้าสิบขอบพระคุณนะคะเลขโค้ดสี่สิบหก ที่เป็นหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งองค์ยาส้มค่ะเจอที่ห้าสิบลงศูนย์ค่ะจะเจอเจอได้เลย
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพ รายการมาดามหลุย วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขันในคู่ที่ หกสิบสอง ประเภททีมหญิง เป็นการพบกันระหว่างทีมสโมสร สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค พบกับทีมสโมสร แฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรี วี ซี รายนามคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินที่หนึ่ง โสภิดาไพรนรินทร์ ผู้ตัดสินที่สอง เชษฐาพรมน้ำแก้ว รายชื่อนักกีฬา และเจ้าที่ทีมสโมสร สุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค หมายเลขสี่ กัญญารัตน์ บุญเมือง หมายเลขห้าปลื้มจิตปิ่นขาว หมายเลขสิบสองวริศราสีทาเลิศ หมายเลขสิบสามนัทธิมากุดแก้ว หมายเลขสิบสี่กติกาแก้วพิมพ์ หมายเลขยี่สิบเก้ากุลภาเปี่ยมพงษาร ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขหนึ่งสุภัตตาไพโรจน์ ผู้สอนวิลาวันอภิญญาพงศ์ รายชื่อนักกีฬาและเจ้าที่ทีมสโมสร แฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรี วี ซี หมายเลขสิบณัฐพัฒน์มูลจะคำ หมายเลขสิบเอ็ดสศิประภามณีวงศ์ หมายเลขสิบสอง อมรดาเลิกสว่าง